อยู่ได้คนเป็นกูไก่ตู้ไม่ได้เตโยอัน ไม่ได้เตโยเออไม่ได้เตโยโยปืออันนี้กูเต้วกันดิเตียนี่ลูกเป็นน้องกูเป็น อันผู้นี้เววเปิดปักพวกอันเฮ้ ผู้นี้เววเปิดปักพวกเลย รู้จักคือโตอ๋อกาญจนาดิษนี่กูมาแต่สมัยก็ไม่รู้จักเชื่อมปื้อโต แต่แรกมาไม่เชื่อมปื้อเฮ้ แล้วแต่แรกก็ไม่จะยังเชื่อมปื้อแต่ว่าที่ที่มันได้เกิดเชื่อมปื้อกาญจนาดิษเวลากว่า มันเหตุผลเปลือคือวันนั้นนะผู้ว่านั้นจะนั่นแห่แกงกันกรีตาอ๋อทีนี้เอาคนในหมู่บ้านนี่มาวิ่งแข่งกันน้ำเพื่อไอ้มาไม่เชื่อมเพื่ออ๋อตอนนั้นกูนั้นที่วิ่งแข่งกันกับระหว่างนายกันกับบัณฑิต ก็ก็นายกันกับบัณฑิต พอว่าวิ่งวิ่งจักพักเด็ดใจนึงเบากันแซงนายดิษ เบากันแซงนายดิษเออเบากันนี่เขาเส้นใจแล้วกรรมการประกาศ เห็นนี่ผู้ประกาศกูจอกก็ว่าตอนนี้การจะนาดิษแล้วนะครับถ้าดิษไม่แซงการจะนาดิษแน่นอนก็อยากกันนาดิษพ้นโรปี้เลย เราเป็นนะครับวัน เดี๋ยวเราเปรกๆว่าป้าไอ้ต้มลูปิน กู กูไอ้อื่นไม่รู้ได้แต่ว่าที่จุนนี่กูรู้ใช่ก็ได้เรียกที่จุนไงแต่ว่าได้เรียกที่จุนนั้นบุยจันมาตั้งเจือ ซอยบุยจันใกล้จมตำอยู่กลางดุด ใกล้จมตำกลางดุด ทีนี้บ้าวันขับรถเก่งไม่รู้เมาหัวปลื้มยิมันเปล่ารถจมตำมันอ่านกูก็ทีนี้บุยจันว่าห้วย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 ยายาสีชนสีชนสีชนคอย อีจนเฮยอีจนมัน คำเปรตเปรตเปรต ไม่รู้ประวัติพี่ได้กันจะมาเล่า จริงกูมันมารู้ไหมไอ้ที่อื่นแต่ว่าตามปืนดอนจักกูจะกิน ดอนจักคือดอนจักกูจะกิน ดอนจักดอนจักกูรู้หมด มึงรู้จักวัดทองเอามาที่ดอนจักหันพี่น้องที่จงวีจีดีบางตันก็ไม่เคยไปอ่าใบวัดทองเอาวัดทองเอาเออแกดอนจัก ใช่ก็ได้เรียกวัดทองเอาไว้ดอกเหตุที่ได้เรียกว่าวัดทองเอา เศรษฐีนั้นแกยกเตดินในวัดแต่ว่าไม่มีเจอวัดเหมือนกันนั่นเองการนี้วันนั้นกำลังนั่งปรึกษากับกรรมการไว้ตั้งชื่อไอ้วัดดีเออผู้ที่หมอไปเศรษฐี ที่หมอไปวัดให้ที่ดินเจ้าวัดอ๋อพอดีลูกเจ้าตัดเศรษฐีเลยแกลบมาพอดีลูกเจ้าทุนไปสามเดือนแล้ว ลูกเจ้าเศรษฐีทุนไปสามเดือนเลือเออ กันนี้กันนี้ลูกเจ้าลบมาตึงกับเมียเศรษฐีตามเลย ลูกจ๋าลูกเป็นอะไรจ๊ะกันนี้ลูกเจ้าว่าแม่หนูท้องตึงเมียเศรษฐีว่าอ้าว ฮ่ากลองแล้วเศรษฐีว่ากูได้เจอแล้วได้เจอแล้วต้องเอาแม่มลูกปุงอย่างนี้ดีใจ ก็ได้เจอตั้งวัดแล้ว พี่เปือกัน เจ้ากล้องบาอยู่ปะนั้นเฮ้ยรับกัน เพราะฉะนั้นพวกเรานี่ตื้อว่าโยกันในนุกแก้วโยกันในนุกสักทีนะไม่ตั้งแล้วไม่เตะตำปลื้อตัวเดียวใจไม่ปลื้อไปยืมรัดเบากูอยู่น้อยทำงานอยู่แก่สุรัตแก่น้อยแก่โรงพยาบาลยืนปลิดโรงพยาบาลนั่น